ฝั่งตัวของเลโซผม ไหลกันมา บาร์เดนดังเกอร์ลงไปฮะ ยิงยาวผมซายัก แบลซอผมซายักครับส่งเอาเฟดไปผมมิชา ยิงกดเข้าไว้ ตีใส่นั่นราชิโอครับเปิดมาผมดาโนของฝั่งวูดูเลสโซเชียลผมพาเลซิ่งแคลกไปฮะไม่ทัน ฮอกซิมิที่ไม้ระเบิดใส่นั่นอิมโมชั่นนะ
Radiant courier is dead.
แบลซอฟก็คูดาวรีโหลดมาพร้อมครับผมยาจิ้มไปซาอย่างนี้เตรียมแอบ หรือเปล่าเอ่ยกระโดดไปแบลซอฟผมแอสซัสซินนะโอ้โหเท็กซี่แอสซัสซิน จะหนาไปผม จี พี เค ตายแล้วจิ้มเซนนั่นอิมโมชั่นครับผมไปเข้าไว้ครับซาอย่าง อาทิตย์นั่นราชิโอ ส่งเอาเฟดไปครับ อิงเซล ใส่หนักเข้าไว้ ทางด้านโนของฝั่งไซครับผมยิงแปะไว้โซลอด เพียงขวานมายัดลงต่อราชิโอเรียบร้อยครับสกอร์เป็นหนึ่งต่อห้าครับวางซ้อนไว้ก่อนครับทางด้านของมิชา สนิกชาเปิดมา อีสเวลใส่ไว้แปลงมาต่อจิ้มไปผมทะลุไม่ถึงแล้วก็โซเฟดปาดว่าโนวันตายฮะเลนบนนี้อัพเตอร์ไลท์ครับเมดิคลิกเด้งมาเหมือนเจอนั่นโซโล่ผมไม่รอดครับเซนทอร์ ล่างนี้ก็ไล่ล่าต่อแบทเทิลนังเกอร์ผมติดไซเลนไปฮะ ตัวของฝั่งโซวอลอดยังไงต่อดีแบลซอฟไปแล้วด้วยครับผมไซอยากเจอพ็อกซิมิตี้ไปยิงกดยับยาวผมเลซูชั่นผมจัดการนั่นรัชเซีย มาที่เลโซตีไปครับ จี พี เค เหยียบยงยับต่อผมตัวของไพมอนสปริงแล้วก็อีกเซลมาเดไซฟาดหยุดไว้ที่เลโซตายครับ ฝั่งด้านซ้ายอยากถอยครับผม
Nothing good happening to Radiant's middle tower.
ระเบิดเยอะไปหมดแล้ว ยิงทิ้งครับมิชามีสเต็ปการจุกระเบิดอยู่ฮะเอาไว้เคลียร์ไปพาลิซิ่งแคลครับอ่าน ลงไปที่เซน
Dire's top tower has seen Radiant top
ทัวร์ ไอเอลครับผม เฟรมการเผา ปั๊มขวดตามไล่ฮะ สับไปครับผม เซนเชจับล็อกไว้กับไอเอล
Tower has seen Radiant.
อิมเมอร์ชัน โดนตีใส่นั่นอิมเมอร์ชันผมจับยกเทเลกันซิสครับผมทางได้อิมเมอร์ชันตายดีฮะ สแตมพีดบดเข้ามาผมอิงสเวล ระเบิดหยุดไว้ที่นั่นของเทมพล่าแมวหลบไว้ก่อนครับผมจิ้มย้ำไปที่นั่นจีพีเคบาเลไซฟ้าแล้วผมซิลิเชจับล็อกไว้ก่อนฮะ ฝั่งด้านของโนวันรอดไม่ได้ผมโดนตีครับไอเอล มาส่งแล้วหรือยัง กดไปเก้าคิวก็เบิร์ดนัทโปฮะ บาเลไซฟ้าแล้วครับอิงสเวล ระเบิดใส่ครับผมหยุดทางด้านของแอคไว้แอคโดนตีหลังไปเรียบร้อยครับ วางระเบิดรีโมทไปเดดวอร์ดใส่เข้าไปนิดหนึ่งครับอัลเตอร์ไลท์หลุดออกไปได้ครับ โดนตีซิลิเชน ตีย้ำต่อ เมดิกทริกเด้งมาหนึ่งที แฟลชซอฟไปแล้วบดด้วยไฟเลมแนนครับผมคิลลิ่งสปริงนั่น ไอ แอล ที ดับเบิลยู แฟลชซอฟไประเบิดย้ำต่อปาทางด้านของฝั่ง วู้
Radiant's bottom tower is under attack.
โอ้สแตมพีทันไหมสแตมพีหนีได้ผมอัลเตอร์ไลท์ฮะ เมื่อกี้คือระเบิดปุ๊บวางด้านของรีโมทไม้ดักครับผมแฟลชซอฟด้วยครับและโซบลายจับถึงไว้อิโมชั่นตายไปก่อนไล่ตามตอนที่มีชาฝั่งมังกี้คิงลงมาจะวูคองครับผมบาเดไซฟ้าลงวูคองไม่ได้อัพครับลงมากลางตรงเกมงานหยาบแบทเทิลเกอร์ลงไปที่ จี บี เค จี บี เค ผมโดนเซนแคปตื่นไว้ดอกดับเบิลคิวนั่นสโลว์ฮะ มือเร็วมาเร็วจริงๆ เบอร์เซอร์เกอร์คอดึงย้ำต่อ แล้วก็ก๊อปปี้เบอร์เซอร์คอดึงกลับมาเหมือนกันอิโมชั่นเฟดโบชีดไปครับเลโซจะละลายเปิดบูดูลีครับผมแต่ว่าทาวเวอร์ที่สองยิงบาเดไซฟาดยืนไปผมมาลึกเกินลึกสุดใจจริงและนี้แอบจิ้มย้ำต่อโนวันแปลงร่างลงเข้า จี บี เค ไม่รอดดีเขาคีริสปริงกันโนวัน เคาน์เตอร์ในเคาน์เตอร์จิ้มทะลุไปใส่ด้านอิโมชั่นอิโมชั่นถอยไปก่อนนะ มุมสต็อปครับผมเบอร์เซอร์ก็คอย้ำมาต่อจิ้มไปใส่ด้านเซนทอร์สแตมพีดไปฟรีๆ ก็ปีสามมาผมตรงกลางนี้โผล่ก็ราชโยเต็มแน่นผ่านไปครับผม ไอ แอล ซิงเชจับล็อกไว้จิ้มทะลุกันไปทางด้านราชโยนี่เกือบตายผม เปิดมาเป็นทรานไปก่อนครับเดี๋ยวตายผมเจอเมดิกทริกเด้งมาทริกดอกนี้ ยังรอดอยู่ครับผมเกือบตายทำไมเป็นทราน
Dire just fortified.
ดันด้านล่างของ ไอ แอล ที ไม่อยู่ เฮ้ เดินไปเหยียบระเบิดครับเมื่อกี้ ย้อนเลยฮะ เหยียบระเบิดครับผม ไม่พ้นเงื้อมือของด้านเทคชี่ครับ ดึงลากใส่ระเบิดฮะตรงนี้ก็มีทางด้าน รีโมทมาฮะ เรชิโอเข้ามาตีทิ้งก่อนครับ ระเบิดใส่หน้าอีกรอบสโมกอ้อมไปครับ เอาสวอนลงกันทั้งคู่แล้วตอนนี้คุณซ้อมยิง เปิดเข้าไปต่อบาริไซฟาดอยู่ไว้เทเลคริซีแล้วบุกเข้ามาเซนโนวันโนวันไม่ล่าผมสโมกอ้อมมาเปิดสแตมพีดไล่บทย้ำต่ออีกที ทางด้านสโลผมโดนไล่สาบมาครับผมเคิร์ดไว้ ไอ แอล ตีครับซิลิเชนจับล็อกไปโดนด้านรูบิก ทางด้านรูบิกก็เฟดบอลเคลียร์ไหมฮะ
มู่มอมกลายเป็นโกโก้ครั้นช์
แอบมาวางระเบิดอีกครั้งครับผม ฝั่งซ้ายอยากครับเอ้า เหยียบระเบิดไปผมด้านนี้เหยียบระเบิดย้ำต่อครับผมโอ้ my god โอ้ นี่ครับผมเข้าไปเหยียบระเบิดเนี่ยครับแล้วอัพเตอร์ไลท์เข้ามาเหยียบระเบิดย้ำต่อผมตัวแตกไปฮะ ยังเดือดเลยครับผม ฮานาเด็กชี่แล้วนี้แบทเทิลทรานเปิดมา สับย้ำกันต่ออีกทีผมวางรีโมทไประเบิดใส่เข้าไปผมด้านตัวของเรชิโยเรียบร้อยไปครับ จี พี เค ครับผม โดนเดดบอลไปบอลเดดซ้ายหยุดไว้ก่อนแล้วก็วาร์ปกลับฮะ ทำไมไม่แบนเท็กชี่
Radiant's middle tower is
สายอย่างครับผมเทพเท็กชี่ครับ ชื่อนี้ไม่ได้มาเล่นๆสต็อปเหยียบอารมณ์ไว้ผมยิงเสือระเบิดอัดเข้าไปย้ำต่อฝั่งด้านนี้ครับดับเบิลเอ็ดปาผมโนวันตายฟรีอีกแล้วอีกครั้งฮะ เข้ามาแหลมครับผม ฟิงมาเบอร์ซึกคอหนึ่งไว้ครับผมแล้วก็สับแตกไปหนึ่งครับผมระเบิดใส่เนื้อถูกอัพเตอร์ไลท์ครับพยายามจะมากู้ระเบิดกู้ไม่ไหวผมค้าขาดอีกแล้วและนี่เลมแดนบทเข้าย้ำต่อที่ได้ของมาร์กี้คิงมาร์กี้คิงเข้ามาในดงระเบิดแตกพ่ายผมดับเบิลคิวด้านเลโซไหลต่อที่เมอร์ชันเดดบอร์ดอัดเข้าไปเบอร์ซึกคอมาต่อสับแตกทริปเปิลคิวของเลโซครับสตาร์ซีดย้ำไว้ต่อครับผมระเบิดใส่ผมหลังต้นไม้ผมมองไม่เห็นครับอ้าวมีชาตายผมเบอร์ซึกคอดึงไว้ต่อที่ด้านเซนทอร์ซื้อเกิดมีชากำปัด แล้วนี่ครับโรชาผมเป็นของเดนโนวันพัฒนานควักย้ำต่อที่ดงไอเอลพาเลซี่แคลกอยู่ไว้สามต่อครับนั่นเมลดิกตอนนี้โซปลายจับขึงไว้ผมโนวันจิ้มสองผมละลายคู่กับเมอร์ชาแล้วก็นั่นอีเมอร์ชันได้แบ็กไปหนึ่งครับผมนี่เดดวอร์ดอัดเข้าเต็มข้อที่ราชิโอราชิโอไม่รอดฮะ ทีมยันลงต่อ จี เค ครับผมบริษัทเบอร์ซิกคอเปิดมาผมโดนอัดไปสองสามต่อครับทางด้านของเมลดิกแล้วตอนนี้ ตีสายไปที่อัพเตอร์ไลท์อัพเตอร์ไลท์พยายามจะหนีภารกิจหลบหนีหนีมาหรือเปล่าเมดิกทริกแล้วครับทริกตัวซ้ายก็น่าจะไม่รอดผมไอเอลครับหัวหน้าไปเมกาคิว โมเมนตัมเวียงเลยครับตอนนี้เป็นทางด้านของทีมบอลนันปอครับเงินนำอยู่ถึง สิบหกเค
Middle tower fall.
เบอร์เซอร์คอหนึ่งย้ำต่อฮะ ทางด้านนี้วูเขามาจับเครื่องไว้ผมและเป็นวีชัปเตอร์ตายเองหรือเปล่ากดโฟชัปเตอร์ไว้ต่อบัตเตอร์ทรานเปิดมาโซปลายผมจับยกคู่ไปทางด้านเรโซเลโซไม่รอดบอกเลยนี่ครับไหลเข้ามาจิ้มเก็บงานครับโนวันบีเคบีจิ้มย้ำแล้วครับ จี พี เค แปลงร่างหลบครับผมหนึ่งเซฟแต่ก็ไม่รอดครับอีกดอกหนึ่งครับจากด้านโนวันจ่ายมาคิริสปีตายสามสิบเอ็ดครับซิกิเชนหนึ่งจับลงไว้จิ้มได้ของมิชาละลายผมกลิมโซ ครับ
Is under attack.
ไอเอานี่ครับผมเก็บมะม่วงกันซะหน่อยสิ มะม่วงเต็มเลยมะม่วงเต็มเลยอร่อยจังอร่อยจังหู้ครับเอาเคอเรียมาเก็บ มะม่วงกลับคืนไปฮะ
Dire don't look too scared of Radiant's top tower.
ทางด้านสปริต ไอเอานี่เดินกลับบ้านตัวเองครับให้ทางด้านโนวันแทงหรือเปล่าเล็บนั้นวางไว้เร็วอย่างนี้นั่นคือหน้าของอากานิมเซปเตอร์ยังจับยกไปครับเทเลกซิส เบอร์ซิงเกิลคอดึงต่อครับอิมเมอร์ชันดึงไปไม่ถึงทาวเวอร์เทียสี่ลากว่าอิมเมอร์ชัน แล้วก็เล็บนั้นกระแทกกันอยู่ต่อครับผม ไอ แอล ครับไม่ยอม เฟดโบชีดไปแล้วหน้าของ L จัดการนั้นอิมเมอร์ชันไปได้ครับผมยังเดือดเลยครับ จี จี ครับอิมเมอร์ชันผมเจอหน้าตัวของระเบิดเท็กซี่ไปฮะ แตกพ่ายบอลสเปรดครับ เท็กซี่ครับในตำนาน โอ้โห อ้าว ออกเกมไม่ จี จี เฉยเลย
This was over before it started.
เลสชันบอกว่า play off เลสชันบอกว่า play off เข้า play off เว้ย เวอร์ตันโปรมันชนะไปฮะ เทพแท็กซี่ในตำนาน สามสิบห้าสิบครับผม อีห้าทีก็มาเต็ม เกมเร็วครับผม นี่ครับ damage เลโซ หมื่นสอง damage โนวันสองหมื่น damage ซาอย่างนี้หมื่นหกนะเท็กชี่ ตอนแรกจะเห็นว่าไม่ impact เท่าไหร่ครับ เพราะว่าต้องเก็บ level skill ก่อนนะ ทางด้านเท็กชี่ครับผม ระเบิดยับยับเลยฮะ